โครงสร้างและส่วนประกอบของสัตว์ ทำไมสัตว์แต่ละชนิดถึงมีรูปร่างและอวัยวะที่แตกต่างกัน แล้วระบบภายในของสัตว์ตัวเล็กตัวเล็กอย่างมดจะเหมือนหรือต่างกับสัตว์ตัวใหญ่ๆ อย่างช้างอย่างไร ในคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกัน โดยจะอธิบายตั้งแต่ระดับเล็กที่สุดอย่างเซลล์ค่อยๆ ไล่ไปจนถึงระบบอวัยวะที่ทำงานร่วมกัน จนกลายเป็นร่างกายที่สมบูรณ์ เริ่มจากหน่วยเล็กที่สุดของร่างกายสัตว์นั่นก็คือเซลล์ เซลล์คือหน่วยพื้นฐานของสิ่งมีชีวิต ทำหน้าที่เฉพาะแตกต่างกันไป เช่นเซลล์กล้ามเนื้อที่ช่วยให้เกิดการเคลื่อนไหว เซลล์ประสาทที่รับและส่งสัญญาณประสาท หรือเซลล์เม็ดเลือดที่ลำเลียงออกซิเจนและป้องกันเชื้อโรค เมื่อเซลล์หลายๆ เซลล์ที่ทำหน้าที่เหมือนกันมารวมตัวกัน จะเกิดเป็นเนื้อเยื่อ ซึ่งในร่างกายสัตว์มีอยู่สี่ชนิดหลัก ได้แก่เนื้อเยื่อบุผิวคลุมผิวหนัง และเยื่อบุอวัยวะ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อทำให้ร่างกายเคลื่อนไหว เนื้อเยื่อประสาทรับส่งข้อมูลและควบคุมการทำงาน เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ยึดเหนี่ยวและค้ำจุนร่างกาย เช่นกระดูกเลือดและไขมัน ต่อมา เมื่อเนื้อเยื่อหลายชนิดมารวมกันจะเกิดเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่เฉพาะ เช่น หัวใจที่สูบฉีดเลือด ปอดที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนก๊าซ หรือไตที่กรองของเสียออกจากร่างกาย จากนั้นอวัยวะหลายๆ ส่วนจะทำงานประสานกันเป็นระบบอวัยวะ ตัวอย่างเช่น ระบบย่อยอาหารที่มีปาก กระเพาะ และลำไส้ ระบบหมุนเวียนเลือดที่มีหัวใจและหลอดเลือด หรือระบบหายใจที่มีปอดและหลอดลม และสุดท้ายเมื่อรวมระบบอวัยวะทั้งหมดเข้าด้วยกัน ก็จะเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตที่สมบูรณ์หรือก็คือ ร่างกายสัตว์ทั้งตัวที่สามารถมีชีวิต เคลื่อนไหว กินอาหารและดำรงอยู่ได้ ระบบโครงกระดูกและกล้ามเนื้อ กระดูกทำหน้าที่เป็นโครงสร้างหลักของร่างกาย ช่วยพยุงและป้องกันอวัยวะภายใน ส่วนกล้ามเนื้อมีหน้าที่ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของร่างกาย กล้ามเนื้อแบ่งออกเป็นกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อหัวใจ และกล้ามเนื้อเรียบ ซึ่งทำงานร่วมกับกระดูกเพื่อให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบหมุนเวียนเลือด หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดไปทั่วร่างกาย เลือดจะลำเลียงออกซิเจนและสารอาหารไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆ รวมถึงนำของเสียกลับมาขับถ่ายออก ความแตกต่างที่สำคัญคือสัตว์มีกระดูกสันหลังจะมีระบบหมุนเวียนเลือดที่ซับซ้อน มีหัวใจและหลอดเลือดชัดเจน ขณะที่สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังมักอาศัยการแพร่หรือมีระบบหมุนเวียนเลือดที่เรียบง่ายกว่า ระบบหายใจ สิ่งมีชีวิตต่างชนิดใช้วิธีหายใจแตกต่างกัน เช่น ปลาใช้เหงือก มนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมใช้ปอด ส่วนแมลงใช้ท่อลม ระบบหายใจมีบทบาทสำคัญในการแลกเปลี่ยนก๊าซ โดยรับออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายและขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป ระบบย่อยอาหาร อวัยวะสำคัญ ได้แก่ ปาก ฟัน กระเพาะและลำไส้ สัตว์กินพืชมีทางเดินอาหารยาวเพื่อย่อยเซลลูโลส ส่วนสัตว์กินเนื้อมีทางเดินสั้นเพราะโปรตีนย่อยง่ายกว่า ระบบขับถ่าย ไตกรองของเสียจากเลือด ผิวหนังและปอดก็ช่วยขับของเสียบางชนิด เช่น เหงื่อและคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อรักษาสมดุลร่างกาย ระบบประสาทและต่อมไร้ท่อ สมองและไขสันหลังควบคุมการทำงานของร่างกาย ต่อมไร้ท่อหลั่งฮอร์โมนควบคุมการเจริญเติบโต การเผาผลาญ และการสืบพันธุ์ ระบบสืบพันธุ์ เพศผู้ผลิตสเปิร์ม เพศเมียผลิตไข่ การปฏิสนธิอาจเกิดภายใน เช่น มนุษย์ หรือภายนอก เช่น กบและปลา โครงสร้างของสัตว์เริ่มจากเซลล์ เนื้อเยื่อ อวัยวะ ระบบอวัยวะ ร่างกาย แต่ละระบบมีหน้าที่เฉพาะ เช่น ย่อยอาหาร หายใจ หมุนเวียนเลือด ขับถ่าย ควบคุม และสืบพันธุ์ ระบบเหล่านี้ต้องทำงานเชื่อมโยงกัน เช่น ระบบย่อยอาหารส่งสารอาหารให้ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบหายใจแลกเปลี่ยนก๊าซร่วมกับเลือด และระบบประสาทควบคุมการทำงาน ทำให้สัตว์ดำรงชีวิตและเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์ นอกจากนี้ การประสานงานของระบบต่างๆ ยังช่วยให้สัตว์สามารถปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลง เช่น การหาของกิน การหลบภัย การปรับอุณหภูมิร่างกาย หรือการรักษาสมดุลน้ำและเกลือแร่ การทำงานที่สอดคล้องและประสานกันอย่างเหมาะสมระหว่างระบบจึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้สัตว์สามารถดำรงชีวิต เจริญเติบโต และสืบพันธุ์ได้อย่างต่อ การศึกษาโครงสร้างและการทำงานของระบบต่างๆ ยังช่วยให้เราเข้าใจความซับซ้อนของสิ่งมีชีวิต และสามารถนำความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ในด้านการแพทย์ การเกษตร การเลี้ยงสัตว์ หรือการอนุรักษ์สัตว์ป่า ทำให้มนุษย์สามารถดูแลและปกป้องสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยิ่งไปกว่านั้น ความสัมพันธ์ระหว่างระบบต่างๆ ยังสะท้อนถึงความสมดุลของธรรมชาติ การที่สัตว์มีระบบต่างๆ ทำงานร่วมกันอย่างลงตัว ทำให้ระบบนิเวศสามารถดำรงอยู่ได้อย่างยั่งยืน การเข้าใจการทำงานของระบบร่างกายสัตว์ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราดูแลสุขภาพสัตว์ได้ดี แต่ยังช่วยให้เรามีมุมมองที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างเหมาะสม